การแยกประเภทของความรู้นัยยะที่สี่ ชุดงอ จำแนกโดยกิจกรรมและผลงานของมนุษย์ ความรู้ที่จัดโดยกิจกรรมและผลงานของมนุษย์ ได้แก่ความรู้ที่เนื่องด้วยปฏิบัติการทางสังคม เช่นการสื่อสารถ่ายทอดแสวงหาเอ่ยอ้างนับถือสังกัด และที่เป็นมรดกตกทอดต่อกันมา เป็นสมบัติของมวลมนุษย์ เป็นความเจริญก้าวหน้าของอารยธรรม ความรู้ที่จัดตามแนวนี้ พอจำแนกได้เป็นสามอย่าง คือ หนึ่ง สุตะหรือสุติ คือความรู้ที่ได้สดับ เล่าเรียนหรือถ่ายทอดต่อกันมา แบ่งย่อยได้เป็นสอง ได้แก่ ข้อกอ ความรู้ที่ได้สดับตรับฟัง บอกเล่าสอนเรียนถ่ายทอดต่อกันมา โดยทั่วไปนิยมเรียกว่าสุตะ ในทางพระพุทธศาสนา ถือว่าสุตะเป็นแหล่งความรู้ที่สำคัญมาก เมื่อมองในแง่ของพัฒนาการทางปัญญา ท่านจัดเข้าเป็นปรโตโฆสะ และเน้นปรโตโฆสะที่ดี โดยฐานเป็นปัจจัยแห่งสัมมาทิฏฐิ การเรียนการสอนข่าวสารความรู้ประเภทตำรับตำราและตำนานทั้งหลาย เป็นสุตะ แม้พระสูตรทั้งหลายในพระไตรปิฎกก็เป็นสุตะ ดูได้จากทุกสูตรตามปกติขึ้นต้นว่า เอวเมสุตัง ความรู้ที่ได้สดับอย่างที่สองข้อขอ ความรู้ที่บางศาสนาถือว่าได้รับการเปิดเผยแจ้งดลใจจากองค์บรมเทพ เช่นพราหมณ์ถือว่าพระเวทเป็นความรู้ที่ได้รับถ่ายทอดจากพระพรหมโดยตรง ความรู้ในข้อนี้ มักเรียกชื่อจำเพาะว่าสุติ ตรงกับคำสันสกฤตว่าสรุติ แต่ในทางพระพุทธศาสนาไม่ถือเป็นความรู้พิเศษต่างหากออกไป จึงรวมเข้าในประเภทสุตะเหมือนกันหมด จะเรียกว่าสุตะหรือสุติก็มีค่าทางปัญญาไม่ต่างกัน ความแตกต่างอยู่ที่เนื้อหาสาระ ความรู้ที่จัดโดยกิจกรรมและผลงานของมนุษย์อย่างที่สอง ทิฏฐิ คือความเห็นทฤษฎีลัทธิความเชื่อถือต่างๆได้แก่ความรู้ที่ได้ลงข้อสรุปให้แก่ตนอย่างใดอย่างหนึ่ง ประกอบด้วยความยึดถือผูกพันกับตัวตน หรือมีลักษณะอาการที่อาจให้เกิดการถือแบ่งเป็นของเขาของเราเป็นต้นได้ ดังเคยกล่าวถึงแล้วในข้อก่อน แต่ที่จัดเข้าในชุดนี้ เพราะมองในแง่สังคมโดยฐานเป็นกิจกรรมและผลงานของมนุษย์ ในเมื่อความยึดถือนั้นขยายออกมา มีการแสดงหรือเผยแพร่ความเห็นออกไป มีผู้เชื่อถือหรือยึดถือตาม อาจมีการรวมหมู่รวมกลุ่ม ตลอดจนจัดตั้งเป็นสำนักเป็นต้น ทิฏฐินี้ตรงกับคำสันสกฤตว่า ทฤษติ มีไหวพจน์มากมายหลายคำ แต่ที่ใช้มากยิ่งและควรทราบคือ ขันติ ที่แปลว่า ข้อที่เห็นเข้ากันได้ หลักการที่เห็นสม รุจิ ที่แปลว่า ข้อที่ถูกใจ หลักการที่ชื่นชอบ และลัทธิ ที่แปลว่า ข้อที่ได้ไว้ หลักการ หลักความเชื่อ หลักปฏิบัติที่คิดขึ้นได้ หรือถือเป็นการได้รับผล ทิฏฐิในที่นี้รวมทั้งความเชื่อทางศาสนาด้วย ความรู้ที่จัดโดยกิจกรรมและผลงานของมนุษย์อย่างที่สาม ญาณ คือความรู้ ความหยั่งรู้ ความรู้บริสุทธิ์ ความรู้ตรงตามสภาวะ หรือปัญญาที่ทำงานออกผลเป็นเรื่องๆ หรือมองเห็นตลอดสายในด้านหนึ่งด้านหนึ่ง ญาณเป็นความรู้ระดับสุดยอดของปัญญามนุษย์ และเป็นผลสำเร็จสำคัญของมนุษย์ ญาณไม่ว่าจะเป็นโลกิยญาณหรือโลกุตระญาณ เป็นส่วนผลักดันสำคัญให้เกิดความเจริญก้าวหน้าในอารยธรรมของมนุษยชาติ ญาณที่ยิ่งใหญ่สูงสุด เรียกชื่อเฉพาะว่า โพธิ หรือโพธิญาณ แปลกันว่า ความตรัสรู้ พระพุทธเจ้าทรงบรรลุสัมมาสัมโพธิญาณ จึงทำให้เกิดพระพุทธศาสนา เป็นดวงตาใหญ่ของโลก